สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์ทุกๆคนนะคะ วันนี้ ก็พบกับป้าธัญวัฒน์อีกหนึ่งวันนะวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ได้นำหนังสือ เล่มที่สำคัญอีกเล่มหนึ่งมาก ซึ่งป้าธัญวัฒน์นั้นอ่านแล้วหลายรอบรักมากๆนะ นำมาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์ได้รับรู้ได้ยินได้ฟังด้วยนะคะ นั่นคือหนังสือของท่านดรวิสิตศรีพิบูลซึ่งท่านเป็นคนไทยที่เก่งมากคนหนึ่งนะ ท่านได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น ซึ่งป้าธัญวัฒน์ได้อ่านแล้วรักมากทึ่งมากนะ เข้าใจในการใช้ชีวิต มากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นคือหนังสือจินตภาพสะเทือนโลก Quantum Visualization นะ เขียนโดยท่านดรวิสิตศรีพิบูลนะคะสำนักพิมพ์ บานานาสวิตหรือบริษัทบานานาสวิตจำกัด โอเค วันนี้คำเกริ่นก่อนที่จะขึ้นคำนำนะคะ ควอนตัมฟิสิกส์บอกเราว่า ในอาณาจักรของพลังงานที่มองไม่เห็น เราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าสนามแห่งพลังงาน คือพลังงานที่สร้างความเป็นไปได้ทุกรูปแบบ สิ่งนี้เองที่ควบคุมสิ่งที่มองเห็นหรือเป็นพลังงานต้นกำเนิดที่ควบคุมสิ่งที่เป็นวัตถุทุกชนิดที่เราสามารถสัมผัสด้วยประสาททั้งห้าคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย อาณาจักรของวัตถุที่จับต้องมองเห็นได้ ถูกควบคุมด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นแบบเบ็ดเสร็จ พลังงานที่มองไม่เห็นเป็นพิมพ์เขียวที่นำมาซึ่งปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าความจริง อันที่จริง เราทราบว่าสิ่งที่ประกอบเป็นจักรวาลมิใช่อะไรอื่นแต่เป็นคลื่นและอนุภาคของพลังงานที่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา การตัดสินของเราและตามความเชื่อหรือศรัทธาของเรา พลังงานที่ซับซ้อนความคิดที่ซับซ้อนอารมณ์ที่ซับซ้อนและความรู้สึกในขณะที่เรารู้ตัวที่ซับซ้อน แสดงบทเด่นต่อประสบการณ์ในชีวิตของเรา แต่เพราะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จึงมีคนน้อยมากที่จะพยายามทำความเข้าใจมัน หากต้องการเปลี่ยนโลก สามารถทำได้ง่ายๆก็แค่เปลี่ยนความคาดหวังและความเชื่อ มันง่ายได้อย่างนั้นจริงๆหากต้องการผลลัพธ์ใดๆทางวัตถุ อย่าได้จดจ่อในสิ่งที่เห็น แต่ให้จดจ่อในสิ่งที่ต้องการเห็น จบนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิตใต้สำนึกและควอนตัมฟิสิกส์และเป็นผู้ประพันธ์หนังสือ สุดคลาสสิก อี สอง คำนำ นานแค่ไหนแล้วที่คุณตามหาเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ คุณเข้าสัมมนากี่ครั้งแล้ว หรือคุณอ่านหนังสือมากแค่ไหน เพียงเพื่อต้องการรู้ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะร่ำรวย โชคดี มีความสุข ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่งานสัมมนาในโฆษณาบอกคุณ ตอนรับสมัคร บางงานคุณก็ไปเข้าฟรี แล้วเขาก็สอนให้คุณตื่นเต้น จากนั้นก็ทิ้งช่วงสุดท้ายไว้เพื่อขายคอร์สต่อ และคุณก็เรียนทุกอย่างตามที่เขาบอกว่าดี ในที่สุดคุณก็กลับบ้านไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อมองหาคอร์สสัมมนาอีกครั้งต่อไป มองหาหนังสือเล่มใหม่ และหากูรูคนใหม่ คุณรู้หรือไม่ว่าคุณกำลังวนอยู่ที่เดิม คุณกำลัง searching for meaning to get nothing หรือทำตัวเป็นนักสัมมนา เพื่อเพียงจะรู้ว่าสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้อะไรติดมือกลับไป พอกันทีดีไหมครับ สำหรับการกระทำ searching for meaning to get nothing ไม่ว่าอย่างไร ผมอยากให้คุณหาครูสักคนที่เขาเก่งจริง ใครก็ได้หาหนังสือสักเล่มที่ดีๆจริงๆ ใครเป็นคนเขียนก็ได้ แล้วคุณก็จะยึดติดอยู่กับครูคนนั้น หรือฝึกตามหนังสือเล่มนั้น เท่านั้นจริงๆ เท่านี้ก็พอ เพราะทุกอย่างที่สอนกันทั้งหมดในโลกนี้ ล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน แต่เรียกชื่อต่างกัน เพราะกฎของความร่ำรวยหรือความสำเร็จในโลกใบนี้ มีกฎเดียวเป็น The One สำหรับทุกคนและทุกสิ่ง นั่นคือเมื่อคุณมีเป้าหมาย จดจ่ออยู่กับเป้าหมาย สร้างแผนการ มีวินัย อุทิศตน เสียสละตัวเองมากพอ เชื่อในกฎแห่งการดึงดูด เข้าใจพลังแห่งจินตนาการ และมอบความไว้วางใจในพระเจ้า หรือพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หนทางที่ใช่จะปรากฏแก่คุณทุกคน ณ สถานที่ที่เหมาะสม ท่ามกลางผู้คนที่เหมาะสม คุณจะได้ทุกอย่างที่ต้องการในตอนที่ความประจวบเหมาะ ของสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยถักทอเข้าหากัน นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณแล้ว ใช่เลย ทันทีที่คุณหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ขอบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ถึงเวลาที่ชะตาของคุณจะได้ตื่นขึ้น โลดเล่นออกสู่โลกใหม่ ในรูปแบบที่น่าตื่นเต้นอีกครั้ง คุณกำลังถือตะเกียงวิเศษที่จะใช้ถูเพื่อปลดปล่อยยักษ์จีนี่ ให้ออกมาดลบันดาลสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณค้นพบพลังในตัวเองแบบเห็นกันจะจะ นับจากนี้เป็นต้นไป คุณจะเข้าควบคุมชะตาตนเองอย่างแท้จริง เป็นชะตาที่คุณสามารถเขียนชีวิตให้เป็นแบบใดก็ได้ และผมขอรับประกันว่าหากคุณทำตามวิธีการในหนังสือเล่มนี้ มันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้วิเศษเพื่อขีดเขียนชีวิตของตนอย่างแท้จริง บ่อยแค่ไหนที่คุณเข้าสัมมนาอันน่าตื่นเต้น ทุกครั้งที่ได้รับการปลุกพลัง หรือโดนถ้อยคำของวิทยากรกระแทกใจ แล้วคุณก็อารมณ์พลุ่งพล่าน อะดรีนาลีนสูบฉีด จินตนาการลุกโชน แต่แล้วเมื่อผ่านไปสามวัน คุณก็กลับไปอยู่ในสภาพเหมือนเดิม หรือบางทีคุณก็อ่านหนังสือมาหลายสิบเล่ม บางคนก็อ่านถึงร้อยเล่ม คุณมีความรู้แต่นำออกมาใช้ไม่ได้ หรือบางคนที่มีหนังสือเต็มบ้าน แต่เปิดอ่านเพียงไม่กี่หน้า ทว่านับจากนี้เป็นต้นไป คุณจะมีเครื่องมือที่แท้จริง เป็นวิธีการที่ดูเหมือนเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อว่าจะได้ผล แต่ว่ามันกลับได้ผลทุกครั้งกับทุกเรื่อง ซึ่งทั้งหมดได้อยู่ในหนังสือที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ คุณสามารถใช้มันได้ตลอดเวลา ใช้เสกชีวิตคุณให้เป็นอย่างที่คุณต้องการ ย้ำอีกครั้ง วิธีการในหนังสือเล่มนี้ มันใช้ได้ผลจริงกับทุกคน และสำหรับทุกเรื่องที่คุณต้องการ พอกันทีสำหรับการตกเป็นเหยื่อของความผิดหวัง ด้านความรัก การมีหนี้สิน หรือปัญหาทางด้านการเงิน ทั้งหมดเกิดจากเราป้อนอาหารเป็นพิษ หรือออกคำสั่งผิดประเภท ให้ยักษ์ที่อยู่ในตัวเราออกไปทำงาน คนส่วนใหญ่เกือบจะหมดทุกคน ล้วนตกเป็นเหยื่อเหตุการณ์ในวัยเด็ก ตั้งแต่ปัญหาการขาดความรัก ความเจ็บปวด หรือภาพที่แสนจะโหดร้าย ฝังประทับในส่วนลึกของจิตใจ ภาพนั้นกัดกร่อนความรู้สึกแบบซึมลึกลงไปในวิญญาณ แล้วส่งผลให้ร่างกายเจ็บป่วย อารมณ์แปรปรวน การตัดสินใจผิดพลาด แล้วในที่สุดก็นำพาชีวิตของแต่ละคน ไปสู่ทิศทางที่ขาดเงินเป็นนิจ มีปัญหาหนี้สินรุมเร้า มีโรคประจำตัว ความสัมพันธ์ย่ำแย่ หรือไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้สาเหตุของปัญหาและไม่ทราบวิธีแก้ แต่นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เพราะเรารู้ทุกคนสามารถเลือกที่จะออกแบบชีวิตได้อย่างแท้จริง คุณแค่พกหนังสือเล่มนี้ติดตัวแล้วอ่านมันบ่อยๆ จนวิธีการในหนังสือเป็นเนื้อเดียวกับตัวตนของคุณ เมื่อนั้นยักษ์ใหญ่ในตนหรือจิตใต้สำนึกจะออกโรงรับคำสั่งใหม่ ทำงานแทนคุณอย่างซื่อสัตย์ในทุกๆกิจกรรมเลยทีเดียว ในเวลาไม่นานเลย คุณจะพบว่าคุณช่างโชคดีเหลือเกินที่ค้นพบวิธีควบคุม หรือวิธีออกคำสั่งยักษ์จีนี่ตนนี้ นับจากนี้ คุณจะใช้ชีวิตตามที่ใจปรารถนาได้ทุกเรื่อง อย่างที่ชีวิตของคนคนหนึ่งไม่กล้าคิดฝันว่าจะเป็นไปได้ จงเชื่อมันว่าชีวิตจะได้รับและพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วมันก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆ ดอกเตอร์วิสิต ศรีพิบูล จบบริบูรณ์แล้วนะคะ บทนำของหนังสือจินตภาพสะเทือนโลก หรือ Quantum Visualization ท่านดอกเตอร์วิสิต ศรีพิบูล ท่านได้มีคำนิยามถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้ไว้ด้วยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้หลายครั้งจะอ้างถึงพระเจ้า จักรวาล พลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หรือจิตใต้สำนึก เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน และตัดปัญหาคาใจของผู้อ่าน ขออนุญาตนิยามความหมายของคำบางคำตามที่หนังสือเล่มนี้หมายถึง และนิยามนี้ใช้เฉพาะการอธิบายความในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น ไม่สามารถนำไปอ้างอิงกับตำราหรือคัมภีร์ใดๆได้ พระเจ้าหรือพระเจ้าสากลหมายถึง พลังอำนาจบางอย่างที่เป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่ง ในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงพระเจ้าในศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่หมายความรวมถึงพลังอำนาจหรือพลังงานสูงสุด ที่เป็นที่มาของการสร้างสรรพสิ่งในจักรวาล ตั้งแต่หมู่ดาว โลก ดวงอาทิตย์ มนุษย์ ก้อนหิน ต้นไม้ สัตว์ แม่น้ำ ทะเล ภูเขา อากาศ ลมพายุ และทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น จักรวาลหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น และหมายความรวมถึงพลังงานที่แผ่ซ่านอยู่ในสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น พลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งหมายถึง พลังงานที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อจะก่อกำเนิดสรรพสิ่งต่างๆ หรือเพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆขึ้น พลังงานเช่นนี้แผ่ซ่านอยู่รอบตัวคุณ แต่มีต้นกำเนิดมาจากพระเจ้าตามนิยามข้างต้น จิตใต้สำนึกหมายถึง วิญญาณแห่งความทรงจำที่มีชีวิตเป็นอมตะ ไม่มีวันตาย มีพลังอำนาจในตัวเอง เป็นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่ทำงานเหมือนมีชีวิต มีอำนาจเท่าเทียมกับพระเจ้า สามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าและจักรวาลได้ จิตใต้สำนึกมีอยู่ในตัวคนทุกคน เป็นจิตวิญญาณที่มีตัวตน หน้าที่รับข้อมูลหรือรับคำสั่งจากคนคนนั้น ไปปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์ ทุกคนมีจิตใต้สำนึกของตัวเองที่จะทำงานตามคำสั่งของคนคนนั้น อยู่ตลอดเวลา ผ่านความคิดและความรู้สึกของเจ้าตัว จบบริบูรณ์ มีกรอบความคิดอีก เซตหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านดรวิสิตศรีพิบูลท่านได้เขียนไว้นะคะ เดี๋ยวป้าธัญวัฒน์จะอ่านให้ฟังนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรานะคะ จงฝึกพลังดึงดูด จนกระทั่งจิตใต้สำนึกของคุณ เชื่อมต่อกับแอ่งสติปัญญาที่ไร้ขอบเขต จนเกิดไอเดียหรือความสร้างสรรค์ เมื่อเกิดแรงบันดาลใจก็ให้รีบลงมือทำอย่างหมกมุ่นหลงไหล จงเต็มใจเทหัวใจรดลงไปตรงนั้น เมื่อนั้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า คุณจะรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวลด้วยพลังอะไรบางอย่าง เหมือนมีพลังที่นอกเหนือเหตุผลบางอย่าง ผลักคุณให้ก้าวไปข้างหน้า ซึ่งไม่ใช่จากตัวคุณแน่ๆ เคยไหมที่คุณพูดว่า ฉันคิดออกมายังไงก็ไม่รู้ เมื่อเกิดแรงบันดาลใจเรื่องใด จึงควรลงมือทำในทันที แล้วคุณจะมีผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างช่วยนำทาง ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าเป็นสภาวะของการถูกสิงสู่ หรือการถูกจิตวิญญาณที่เหนือกว่าเข้าครอบงำ แต่ปัจจุบันเราเรียกสิ่งนั้นว่า ภาวะลื่นไหลหรือกำลังอิน แต่ชาวโรมันเรียกว่าเทพแห่งปัญญา เทพแห่งแรงบันดาลใจ ชาวโรมันไม่เชื่อว่าคนที่มีพรสวรรค์เป็นอัจฉริยะมาแต่กำเนิด แต่เชื่อว่าพวกเขาถูกแรงบันดาลใจเข้าสิง หากต้องการเป็นเช่นนั้น ให้อ่านหนังสือเล่มนี้อย่างตั้งใจ และปฏิบัติตามอย่างเอาจริงเอาจัง จบกรอบ ความคิดซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของท่าน ดรวิสิตศรีพิบูลนะคะ ฟังแล้วน่าทึ่งมาก เข้าใจมากๆ และรักตัวเองมากๆ เราจะได้รู้ว่าตัวเรานั้นมีความสำคัญ มีพลังงานอันลึกล้ำขนาดไหน เราจะได้รู้ว่าตัวเรานั้นมีพลังพระเจ้า มีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวทุกๆคน เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์ฝากพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน จงลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง มารักตัวเอง มาสรรเสริญเยินยอตัวเอง รู้ด้วยนะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเรามีความสำคัญและมีความยิ่งใหญ่แค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ฝากหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีความพิเศษ ป้าธัญวัฒน์เองก็รักมากอีกเล่มหนึ่งนะ เป็นของคนไทยของเราที่ท่านสามารถประสบสำเร็จมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย และ ออก เป็นวิทยากรไปสัมมนาทั่วโลกนะ เป็นคนไทยที่มีความสามารถมาก ซึ่งท่านมีชีวิตที่โดดเด่นในโลก ของเราตอนนี้เหมือนกันนะคะ อ่านะ เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์ก็ฝากพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์นั้น กดไลค์กดแชร์แล้วฝากกดติดตาม กดแบ่งปันแชร์ออกไปเพื่อให้ผู้คนที่เขา ยังไม่รู้เรื่องราวการใช้ชีวิต ที่ถูกต้องตามหลักธรรมะธรรมชาติหรือตามหลักศาสนาคู่กับวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เขาทุกๆคนที่ได้มาอ่านได้มาฟัง หรือได้ไปซื้อหนังสือเล่มนี้ของท่านดรวิสิตมาไว้ อ่านนั้น เขาจะได้มีชีวิตที่เปลี่ยนไปเมื่อเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เราทุกคนก็จะได้เป็นผู้รักที่ยอดเยี่ยม รู้จักรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราต้องรู้จักสร้างคุณค่าให้กับผู้คน เราต้องรู้จักช่วยเหลือผู้คน แล้วเมื่อเราขว้างมุมแมลงออกไปแบบไหน มุมแมลงนั้นมันก็จะวนกลับมาหาเรา อันนี้ป้าธัญวัฒน์พูดอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ฝากพี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์ด้วยรักและห่วงใยไว้ ให้ศึกษาเรียนรู้และให้มีชีวิต เพื่อจะได้มีชีวิตนำไปใช้ในชีวิตให้ดีขึ้น ในอนาคตข้างหน้าเร็วๆนี้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ